นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายวงจรคร่าวๆนะครับ นี่ครับจาก อันนี้เราจะต่อมาจากตู้ไฟหรือว่าเป็นเต้ารับเดิมของเราที่เรามีอยู่ แล้วเราก็จะไปเพิ่มปลั๊ก เพิ่มสวิตช์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับให้เราดูง่ายๆอ่า ถ้าเราเปิดมาเรามีไขควงเช็คไฟอะครับ ไขควงเช็คไฟ นี่ครับแบบนี้ครับ ไขควงเช็คไฟ เราสามารถ แตะ จับอย่างนี้นะครับ แตะไปที่ ตัวสายเลยนะครับว่า เส้นไหนมีไฟก็คือถ้าเส้นไหนมีไฟขึ้นตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเส้น L นี่ครับ อันนี้ผมจะเขียนวงจรคร่าวๆให้ เนี่ยสมมติถ้ามันขึ้นมีไฟมันจะขึ้นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู อ่ะนี่ครับดูนะครับ นี่ ขึ้นอย่างนี้เลย โอเค